วงในเผยอีกหนึ่งเรื่องช็อกความจริงของนักร้องยุค เก้าสิบ ซุ่มคบไฮโซ วงในแฉความจริงสุดช็อก ล่าสุดเพจข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาเผยเส้นทางความรัก นักร้องยุค เก้าสิบ กับสาวไฮโซสาว คู่นี้กิ๊กกันมานานเป็นปีแล้ว เริ่มพาออกสื่อเริ่มพาไปงานนู้นงานนี้เริ่มออกหน้าออกตา เป็นจุดเริ่มต้นที่เมียขอหย่าหย่าเสร็จเขาออกมาแต่ตัวฝั่งเมียไม่กล้าเรียกร้องไม่ชอบความวุ่นวาย ถ้าชอบกันรักกันก็ไปอยู่ด้วยกันนักข่าวเผยว่าฟังมาจากคนในวงการบันเทิง ถ้าเขาอยากจะคบกันก็โอเค ฝั่งเมียก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรฝ่ายชาย ก็ชอบอะไรที่เป็นไฮโซอยู่แล้ว พอมาเจอคนนี้ก็ชอบเลยไฮโซก็เป็นแฟนคลับนักร้องคนนี้มาก่อน และได้สานความสัมพันธ์กัน ทุกวันนี้ไปมาหาสู่กันก็ไปอยู่บ้านไฮโซแล้ว ช่วงนี้ก็ระวังระวังหน่อยเพราะกลัวทัวร์ลง นักข่าวเราก็แค่เล่าในสิ่งที่เรารู้มาเท่านั้น เพราะคนไทยไม่ชอบเรื่องมือที่สามและเราก็เป็นกำลังใจให้